tokkei winspector หรือมือปราบวินสเปคเตอร์เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เมทัลฮีโร่ยอดนิยมในช่วงต้นยุค 90 ที่ต่อเนื่องมาจากตำรวจสายฟ้าจิบัน winspector จะเป็นจุดเริ่มต้นของไตรภาคซีรีส์ตำรวจกู้ภัย ที่เนื้อเรื่องจะเน้นไปที่การช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นหลัก มากกว่าที่จะเน้นในการเอาชนะเหล่าผู้ร้ายในเรื่อง โดยไตรภาคของซีรีส์ตำรวจกู้ภัย จะประกอบไปด้วย winspector solbrain และ exceedraft โดยที่ทั้ง 3 ซีรีส์นั้นจะมีความเชื่อมโยงกัน และยังได้นักร้องอย่างคุณมิยาอุจิทากายุกิ เจ้าของเพลงอนิเมะและโทคุซัตสึมากมาย มาทำหน้าที่ร้องเพลงเปิดเรื่องให้ทั้งหมด 3 เรื่อง winspector นับเป็นซีรีส์เมทัลฮีโร่ลำดับที่ 9 ของโตเอะที่มีการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์อาซาฮีในช่วงปี 1990 ถึง 1991 ส่วนในประเทศไทยจะมีการเผยแพร่ทางช่อง 9 อสมท และมีการจัดจำหน่ายผ่านบริษัทวิดีโอสแควร์โดยจะมีจำนวนตอนทั้งหมด 49 ตอน winspector นั้นถูกสร้างขึ้นมาด้วยความนิยมของจิบัน และมีการนำรูปแบบของตำรวจในหน่วยราชการมาใช้ต่อ จึงทำให้ winspector นั้นมีองค์ประกอบหลายอย่างที่ได้รับต่อมาจากจิบัน เพียงแต่ว่าในช่วงเวลานั้น สังคมเริ่มมีความอ่อนไหวกับความรุนแรงที่เกิดขึ้นในซีรีส์ของฮีโร่ อย่างการที่ฮีโร่มักจัดการกับเหล่าตัวร้ายด้วยการฆ่าเป็นหลัก ซึ่งอาจส่งผลต่อเด็กๆที่ได้รับชม จึงมีการเปลี่ยนแนวทาง winspector ให้ฉีกไปจากรูปแบบฮีโร่เดิม ให้กลายมาเป็นฮีโร่ที่เน้นช่วยชีวิตผู้คนจากภัยพิบัติ รวมไปถึงการก่อวินาศกรรมแทน โดยในครั้งนี้จะไม่มีองค์กรชั่วร้ายที่เป็นตัวหลักเหมือนกับซีรีส์ก่อนหน้า เหลือแค่กลุ่มคนที่เป็นอาชญากรและทำเรื่องผิดกฎหมาย ที่จะโดนทีม winspector เข้าขัดขวางและจับกุม แต่ถึงอย่างไรก็ตาม การถือปืนยิงกันในซีรีส์ก็ไม่ได้เป็นสิ่งต้องห้ามเหมือนกับปัจจุบัน ถึงแม้ว่าในซีรีส์จะมีเรื่องเหนือธรรมชาติแทรกเข้ามาบ้าง แต่โดยรวมแล้วจะมีความใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากกว่าฮีโร่เรื่องอื่น เหตุการณ์มากมายในเรื่อง winspector จะเกิดขึ้นในปี 99 โดยว่าด้วยเรื่องการก่อการร้ายและอาชญากรรมที่พุ่งสูงขึ้นทั่วโลกทำให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกรมตำรวจญี่ปุ่น ที่มีชื่อว่ามาสกิชุนสุเกะได้ทำการจัดตั้งทีมสืบสวนพิเศษ winspector ที่จะเน้นช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนจากอาชญากร รวมไปถึงการรับมือกับเหตุการณ์ที่ตำรวจทั่วไปไม่สามารถจัดการได้ winspector จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เมทัลฮีโร่ไม่ได้ลุยเดี่ยว แต่ว่าจะมีทีมร่วมต่อสู้กันตั้งแต่ครั้งแรก ในทีมจะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ 2 คน ที่เป็นตำรวจหนุ่มสาวอย่างเรียวมะกับจุนโกะ ส่วนอีก 2 จะเป็นหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าไบเคิลกับวอเตอร์ การออกแบบสมาชิกในทีมจะได้แรงบันดาลใจมาจากพาหนะทั้ง 3 ของจิบัน นั่นคือเรียวมะที่ขับรถยนต์จะเป็นตัวแทนของรถยนต์เรซัน หุ่นไบเคิลกับมอเตอร์ไซค์จะเป็นตัวแทนของรถไบคัน และวอลเตอร์ที่สามารถบินได้จะเป็นตัวแทนของยานบินสไปรัส หลังจากนั้นแล้วรูปแบบกลุ่มของ winspector ก็ได้กลายมาเป็นต้นแบบให้กับซีรีส์เมทัลฮีโร่อีกมากมาย winspector จะรับคำสั่งโดยตรงจากผู้บัญชาการมาสกิ โดยมีผู้นำทีมที่ชื่อว่าคางาวะเรียวมะ ชายหนุ่มผู้ที่เก่งทางด้านภาษาและกีฬา และมักช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเอง เรียวมะจะเป็นผู้ที่ถูกรับเลือกให้สวมชุดเกราะคอสเซกเตอร์ที่ถูกวิจัยและพัฒนามาจากกรมตำรวจ โดยเรียวมะจะสามารถสวมชุดเกราะสีแดงผ่านการกดปุ่มในรถตำรวจที่ชื่อว่าวินสควอด หลังจากนั้นแล้วเรียวมะจะถูกเปลี่ยนมาเรียกว่าไฟเออร์ และจะมีเวลาจำกัดในการทำภารกิจราว 5 นาที เพราะชุดเกราะได้ดึงศักยภาพในตัวของผู้สวมใส่ให้มีมากกว่าคนทั่วไป 30 เท่า การใส่ชุดเกราะนานเกินไปจึงจะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตได้ โดยสังเกตได้จากทุกครั้งที่เรียวมะถอดหมวกหลังจบภารกิจ ก็จะเห็นอาการอ่อนล้าและเหงื่อมากมายที่อยู่บนใบหน้า จนได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของซีรีส์ winspector ไปโดยปริยาย ส่วนผู้ช่วยของเรียวมะที่เป็นหุ่นยนต์จะมีการติดตั้งสมองกลอัจฉริยะอยู่ภายใน และมีการตั้งโปรแกรมให้มีความรู้สึกใกล้เคียงกับมนุษย์ โดยจะประกอบไปด้วยหุ่นไบเคิลที่มีสีเหลือง หุ่นวอลเตอร์ที่มีสีเขียวน้ำทะเล และซูเปอร์คอมพิวเตอร์แมดด็อกที่เป็นคลังข้อมูลอาชญากร ส่วนจุนโกะก็จะเป็นตำรวจหญิงที่มีความแม่นยำในการยิงปืน และมีอยู่หลายครั้งที่ตัวผู้บัญชาการมาสกิ มีการลงมือด้วยตัวเองไปพร้อมกับทีม winspector winspector จะมีนักแสดงจากซีรีส์ฮีโร่ยุค 60-70 อยู่หลายคน เริ่มจากนักแสดงนำอย่างคุณมิยาอุจิฮิโรชิ ผู้ที่เคยรับบทฮีโร่อย่างเช่นคาเมนไรเดอร์ V3 รวมไปถึงซูเปอร์เซนไตอีกหลายเรื่อง ก่อนจะมารับบทบาทเป็นผู้บัญชาการมาสกิ ที่ถึงแม้ว่าครั้งนี้จะแปลงร่างไม่ได้ แต่ยังคงมีการนำกิมมิคจากซีรีส์ที่เคยเล่น อย่างการใส่ถุงมือมาใช้กับตัวละครเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีนักแสดงรับเชิญจากซีรีส์อุลตร้าแมน ไม่ว่าจะเป็นคุณซึซึมุคุโรเบะหรือคุณนิเฮมาซานาริ ผู้ที่เคยรับบทไฮยาตะกับอิเดะมาช่วยรับบทบาทเป็นอาชญากรในเรื่อง winspector ส่วนนักแสดงนำที่รับบทบาทเป็นคังาวะเรียวมะ ก็คือคุณมาซารุยามาชิตะ ที่แต่ก่อนทำหน้าที่เป็นสตันท์แมน แต่ได้รับโอกาสให้มาแสดงเป็นตัวละครนำในซีรีส์เป็นครั้งแรก อุปกรณ์ส่วนใหญ่ของ winspector จะไม่ถูกใช้เป็นอาวุธ แต่จะเน้นไปที่อุปกรณ์กู้ภัยและช่วยชีวิตมากกว่า อย่างเช่นอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับไฟ ตะขอที่ใช้ในการยึดจับเมื่อต้องขึ้นที่สูง หรืออุปกรณ์ที่สามารถทำให้เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ที่สามารถพาคนออกมาจากเหตุการณ์อันตรายได้ทันที รถยนต์ของเรียวมาที่ใช้ในการสวมเกราะไฟเออร์ จะสามารถสอดการ์ดเข้าไปเพื่อเปลี่ยนให้เป็นรถสีแดงที่เรียกว่าไฟสควอดที่จะมีสมรรถนะเหนือกว่ารถเดิมหลายเท่า โดยที่รถไฟสควอดของไฟเออร์จะเกิดมาจากการดัดแปลงรถเชฟโรเลตคามาโร่นั่นเอง แต่สิ่งที่คล้ายกับอาวุธก็ไม่สามารถขาดไปจากซีรีส์ฮีโร่ได้ โดยไฟเออร์จะมีอุปกรณ์คล้ายดาบที่เรียกว่าแม็กซ์คาลิเบอร์ที่เอาไว้เจาะผนังหรือตัดเหล็กในการเข้าไปช่วยเหลือคน ส่วนสิ่งที่ต้องมีในซีรีส์ฮีโร่ยุคนั้น ก็คือปืนใหญ่ที่ในเรื่องเรียกว่ากีก้าสติมเมอร์ที่สามารถเปลี่ยนโหมดมาใช้ในการเจาะทะลวงสิ่งกีดขวาง หรือจะรวมกับแม็กซ์คาลิเบอร์ให้กลายเป็นปืนกลที่สามารถยิงลำแสงได้ ปืนใหญ่จะเป็นอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้กับพวกหุ่นยนต์ หรือจะใช้ในการหยุดพาหนะของอีกฝ่าย แต่จะไม่มีการใช้อาวุธในการฆ่าแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ว่าจะอยู่ในร่างของเรียวมะหรือว่าไฟเออร์ ก่อนที่จะมีการเข้าจับกุมอาชญากร ไฟเออร์จะชูตาตำรวจเพื่อประกาศความผิดเหมือนกับจีบัน เพราะตาตำรวจนั้นเป็นหนึ่งในจุดขายที่ได้ผลตอบรับเป็นอย่างดี หลังจากที่ได้คลี่คลายคดีต่างๆ มากมาย ในช่วงสุดท้ายตำรวจสากลก็ได้มีคำเชิญมายัง winspector และเชิญให้ไปประจำการที่ฝรั่งเศส เพื่อจะให้เป็นต้นแบบในการกำจัดอาชญากรรมต่อไป ในช่วงเวลาเดียวกับที่เรียวมะเริ่มได้รับผลข้างเคียง จากการสวมชุดเกราะไฟเยอร์มาเป็นระยะเวลานาน แต่ winspector ก็สามารถจัดการกับการก่อการร้ายครั้งสุดท้ายได้ ก่อนที่ผู้บัญชาการจะตัดสินใจในการยุบทีม winspector เพื่อจะก่อตั้งหน่วยงานใหม่ที่มีในสิ่งที่ winspector ไม่มี อย่างการทำความเข้าใจความคิดและจิตใจของอาชญากร จนได้เกิดมาเป็นทีมใหม่ที่ชื่อว่า solbrain หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อคำสั่งฉุกเฉินพิเศษโซลเบรน หลังจากซีรีส์ winspector ได้จบลงไป ทั้งตัวไฟเยอร์และทีม winspector ยังได้โอกาสกลับมามีบทบาทในซีรีส์ของโซลเบรน และไฟเยอร์ยังได้มีการเปลี่ยนชุดเกราะให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น และจะมีการเรียกชื่อใหม่ว่าไนท์ไฟเยอร์ที่จะมาพร้อมกับรถยนต์ใหม่ที่เรียกว่าไนท์คัสตอม ไฟเยอร์จึงกลายเป็นเมทัลฮีโร่คนแรกที่เปลี่ยนชุดเกราะไปจากเดิม แม้ว่าจะไม่ได้มีการเปลี่ยนในซีรีส์ของตัวเองก็ตาม ส่วนของเล่นที่ได้ผลตอบรับดีของ winspector จะเป็นไปตามที่คาดไว้จากสถิติของจีบัน ซึ่งจะหมายถึงตราตำรวจอิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์ไฟสควอตและปืนใหญ่กีก้าสตีมเมอร์ winspector จะเป็นหนึ่งในซีรีส์ฮีโร่กู้ภัยที่ถูกจดจำได้เป็นลำดับแรกๆ และทำให้เมทัลฮีโร่ถูกกลับมาพูดถึงในนิตยสารอีกครั้ง นอกจากนี้แล้ว winspector ยังถูกจัดทำออกมาในรูปแบบของมังงะอีกหลายตอน โดยจะไม่มีใครลืมคำโปรยของทีมที่ว่า มือปราบ winspector ผู้ที่มีความรักในสันติภาพ มีความเชื่อมั่นในมิตรภาพ และพร้อมปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์จากอาชญากรรมทุกชนิด และนี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของมือปราบ winspector ถ้าใครอยากจะแชร์ข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ถัดไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ JEEDJARD Channel สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ